สวัสดีค่ะพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family
วันนี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมา รีวิวตู้เย็นใหม่กันค่ะตู้เย็นเราพังไปแล้ว
เราจะมาดูตู้เย็นใหม่รีวิวตู้เย็นใหม่พอดีเราไปซื้อมาจากบุรีรัมย์นะครับ
เราขึ้นมากันเลยค่ะ
เพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เวลานี้นะครับ
เออเอาแต่เสือกขาวไว้
นะครับ มาดันมาครับ
จะดันตู้เย็นใส่ฉัน
น้องน้องน้องถอยครับ ตู้เย็นมันหนักนะครับนี่มันห้าสิบกิโลนะครับ
นักแข่งเลยตัวนี้นะ
ห้าสิบกิโลค่ะเพื่อนๆ
มาเอาลงด้วยกันครับสามคนนะ สามคนนะครับ
มันเอียงนะคะเอียงเอียงค่ะเอียงเอียง เอียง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 
ระวังสิหมุนเลย
เพื่อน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 ดูสิ จะแบกได้ไหม
เออเออเอาไว้ไว้
ดูพ่อกาสิ
เอาลงครับเอาลง ทีนี้เราจะดูว่ามันมันล้มประตูบ่นี่
หลม
เขาสิเอาไปผุ่นคอยไปแก้ในห้องบ่หรือว่าสิ
เอานี่เด้เอาทั้งขาง เออ ไปแกในบ้านก็ได้
หรือว่าสิแก้ออกคอยเอาเข้าไปข้างใน
แกนี่ก็ได้คอยยกเขาไปซะ
มันสิมีบันจับบ่ถึงแก้นี้
บ่มีบ่จับแล้วครับ
อืม
ถ้านี่มันก็ยังมีเสือก
ถ้าต้องยกไปไปแก้ข้างในดีกว่า
อยู่เด้ เออ
ข้างในข้างใน
พอมูน่ะมันก็ดึงเสือกนั่นล่ะ
ห้าสิบกิโลนะครับนี่ หาหาบนนี้จับเบิ่ง
เอาอันนี้ขึ้นนี่
เจาะเจาะบนนี้ จับบนนี้
จับหลังมัน
จับล่าง
อุ้ยหนักมากเลย
ห้าสิบกิโลนะครับ
มาค่ะ สี่คนห้าสิบกิโลโอ้ย
ระวังขังมัน
ล้มบ่ ล้ม
เออเทละน้อยเออ
อยู่ไปก็ได้ดอกบันนี้
โอ้ยเออโอ้คุณเป็นสิกราบอ่ะ
เข้ามาแล้วครับเข้ามาข้างในแล้วครับทีนี้เราจะมารีวิว
เปิดไฟเลยค่ะ
ตัดเลยครับแกะครับที่นี่
มีไงลิ้น ทางนี้มันรกค่ะเพื่อนๆ
แกะครับ เรายังไม่ได้บอกรุ่นนะครับว่ารุ่นอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ เรายังไม่บอก
บอกว่าหมื่นจิ๊บจิ๊บค่ะโอ้
มันคาครับ
สีเลย
มันคาไฟข้างบนครับ ต้องเอียงตู้ไหมครับ
อ้าว โอ้ดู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 ค่ะ
ดึงดึงดึงมาเลยมาข้างหน้า
ว้าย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 
อ่าอ่าคอย
ว้าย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 
ได้ เหลือไป อีกหน่อยนึง
ได้แล้ว ได้ของเล่นของเล่น เราไปตัดไม่ได้เล่นนะ
แม่อย่าทิ้งนะหนูจะเล่นอยู่
ข้างหลังครับ
นี่
ถ่ายไหมคนถ่ายนะ
ก็จะเปิดตัวนี้ที่แท้หนูก็เปิดถึงเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ
คนขี้ดื้อเขาติดปากไว้อย่างเงี้ยแหละ ติดปากเลย
กระโดด
แกะออกครับ
เงินหยาได้หนิหยาให้มา
นี่
ย่าให้มานะคะ
เปิดไงวะ
เปิดเล
โอ้
ย
นี่
เขาให้ที่ทำน้ำแข็งมาด้วยค่ะ
นี่ เฮ้ยประกันประกันอยู่ตรง
หลังต้องคางซอกอันนี้นี่นี่คางนี่พี่พี่ประกันอยู่ในนี่
ไหน เอาประกันไว้เด้อ
เออเออ
ประกันหายเด้อ
เห็นบอนี่
โอ้
ลูก
ใส่ชุดอะไรเนี่ยใส่ชุดขาวไง ไม่เคยเห็นชุด
ไม่ยกไปกัน
ฮะ เราคอย
ปู อา
พ่อแล้วเจ้า
ปูอาอา
จะเลื่อนแล้ววะ
สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่เฮ้ายกตู้เย็นซอยกันยกตู้เย็นเข้ามาในห้องนะครับ เฮากะ ผมถามคนขายครับคนขายเขาบอกว่า ถ้าเอามาหอดบ้านแล้วให้ตั้งทิมไว้ซื่อๆสองชั่วโมงครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่า น้ำยาต่างๆข้างในตู้เย็น เวลาเขาขนมาเนาะครับเขาขนมาจากบุรีรัมย์นี่กว่าสิฮอด สุรินทร์ชุมพลบุรีนี่มันเป็นระยะทางประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนี่รถมันกระแทกดึงดึงดึงดังดึงดังน้ำยามันกระเพื่อมครับมันกระเพื่อมโมโหมันสิไหลไปทางไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ตั้งทิมไว้ซื่อๆสองชั่วโมง คอยเสียบปลั๊ก คอยประกอบเสียบปลั๊กใส่งานได้เขาว่าจังซี่ สองชั่วโมงครับพี่น้องบัดนี้ เฮาสิมาเบิ่งก่อนเฮาสิเสียบปลั๊กบัดนี้ ผมไปซื้อมาครับรุ่นนี้นี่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 รุ่นนี้นะครับนี่ Mitsubishi นะครับ ดูดูบนกัน MITSUBISHI INVERTER นะครับ Inverter นี่ค่าไฟฟ้าต่อปีนะครับ หนึ่งพันยี่สิบหก บาทนะครับต่อปีนะครับประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับรุ่นนี้นะครับ สิบจุดสอง คิว นะครับนี่สิบ สิบจุดสอง คิว นะครับนี่ สิบจุดสอง คิว นะครับรุ่นมันชื่อว่านี่ครับนี่ เอ็ม อาร์ เอฟ ซี สามหนึ่ง อี พี นะครับ ความจริงมันต้องมีต่อขีดว่า บี อาร์ ด้วยเพราะว่าสีนี้มันเป็นสีบราวน์นะครับก็สีสีน้ำตาล มันจะออกคล้ายๆสีดำแต่ว่ามันไม่ใช่สีดำครับมันเป็นสีน้ำตาลนะครับ
น้ำตาล
นะ
อืมไม่ใช่สีดำนะเพื่อน
เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในนะครับเพื่อนๆเนี่ยเขามีคู่มือให้นะครับความสูงเนี่ยผมสูงร้อย
มันสูงกว่าหนูอีก
ร้อยหกสิบห้านะครับอันนี้จะสูงร้อยหกสิบเจ็ดหรือเปล่าหรือร้อยหกสิบเก้านี่เลยครับถ้าผมดูไม่ผิดตามคู่มือนะครับ แต่มันสูงกว่าผมนะครับนี่ ช่องข้างบนครับนี่ นี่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  นี่มีน้ำแข็งให้ด้วยมีช่องทำน้ำแข็งนะครับเขาบอกว่าให้หมุนตามลูกศรลูกศรหมุนมาอย่างนี้ครับตื้อนี่ เอาน้ำใส่นี้นะครับ ใส่นี้แล้วก็เอาทิ้งไว้อย่างนี้ พอมันเป็นน้ำแข็งก็หมุนอย่างนี้น้ำแข็งก็จะหล่นลงมาในช่องนี้ครับช่องนี้แล้วก็เอาน้ำแข็งไปกินได้ไปใส่กับโค้กเป๊ปซี่หรืออะไรก็ได้นะครับแต่เขาบอกว่าอย่าใส่ อย่าใส่น้ำให้มันล้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาน้ำมันเป็นน้ำแข็งมันจะขยายตัวแล้วมันจะไปเกาะกันมันจะ มันจะแกะออกลำบากมันจะติดกันนะครับนะ นี่ก็คือช่องข้างบนครับเป็นช่องฟิตนี่มีที่ปรับอุณหภูมินะครับนี่ อันนี้ก็คือตรงกลางก็คือความเย็นตรงกลางครับอันนี้เย็นเขาเรียกว่าปรับความเย็นในระดับน้อยระดับตรง ตรงกลางนะครับแล้วก็ความเย็นมากที่สุดมาฝั่งนี้นะครับมากที่สุดอ่านี่ช่องฟรีซช่องแช่แข็งนะครับ อ่านี่ช่องแช่แข็งครับไปต่อไปเรามาดูครับ
ปากกามันคา มันคามาอันนี้
มันติดมันใส่มันเข้า
เออ กันนั่นแหละว่าไทยปนลาว
แต่ทางที่เรียกเนี่ย หันหน้ามันออกมาเป็นอย่างตัวนั่ง หันหน้าประตูมันออกมา
โอ้โอ้น้ำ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 กระจาย่
เรามาดูอันนี้ครับนี
มีกี่ช่องกันแน่เนี่ย
นี่ครับนี่ อันนี้เป็นช่องอะไรเนี่ย
ช่องใส่ผักใส่ลูกชิ้นอะไรบางอย่าง
ถาด ถาถ่ายตรงนี้ครับถาดช่องแช่เย็นจัด ก็คือพวกอะไรก็ได้ที่มันช่องแช่เย็นจัดมันจะใกล้อยู่ใกล้ช่องฟิตนะครับช่อง
อ๋อ
เย็นจัดนะครับ
ใส่ ใส่ ค่ะอาหารที่
ตอนดันช่องฟิตลงมา
ครับใส่อะไรก็ได้ครับ
พวกนมพวกอะไรอย่างนี้ก็ได้ใส่ได้หมด
นะครับนี่ก็เป็นช่องใส่ของครับจะใส่อะไรก็ได้ครับ ชั้นวางของนะครับ มันก็จะมีที่ปรับเหมือนกันครับนี่
ใช่ค่ะเห็นที่ปรับหมด
เหมือนกันนะครับปรับ อันนี้ตรงกลางครับอันนี้เย็นอันนี้เย็นระดับน้อยที่สุดเย็นระดับปานกลางและเย็นระดับสูงสุดนะครับ นะ มีที่ปรับให้นะครับก็ใส่อันนี้ช่องแช่ผักครับ ช่องแช่ผักก็จะเป็นนี่ครับ นี่ก็จะมีที่ปรับตรงนี้เขาเรียกว่าที่ปรับความชื้นนะครับ ความชื้นของผักนี่นะครับนี่ จะเอาความชื้นน้อยที่สุดก็คือโลตรงนี้ก็คือมีเดียมก็คือตรงกลางตรงนี้ก็คือความชื้นมากที่สุดก็คือไฮนะครับไฮ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่นะใส่น้ำหรือว่าพวก
ขวดน้ำ
พวกนมพวกอะไรก็ได้ขวดเตี้ยๆนะครับถ้าเป็นขวดสูงก็คือช่องนี้นะครับนี่ ตรงนี้ใส่ช่องน้ำขวดสูงครับ นี่ตรงนี้
ช่องน้ำอันนี้ช่อง
ตรงนี้เขาบอกว่าใส่ที่ยาหรือว่าเป็นพวกพวกยาหรือว่าพวกที่ต้องการใช้อุณหภูมิเย็นนะครับใส่ยาครับช่องนี้ นี่ช่องนี้ครับ อย่างนี้กลมๆนี้คือใส่ไข่นะครับนี่เอาไข่มาตั้งไว้เป็นลูกเป็นลูกครับใส่ไข่นะเนาะเข้าใจนะครับนี่ใส่ไข่นะครับ นี่นะครับ ก็ดูรอบๆนะครับเนี่ยดูข้างหลัง ข้างหลังนี่อาจจะ
อ่าลืมลืมลืมถือ
นะครับ ข้างหลัง
นะคะเราก็ไปข้างหลังกันค่ะ
เออ เข้าไปข้างหลัง ตรงนี้เขาเรียกว่าช่องน้ำน้ำทิ้งครับมันเป็นช่องอะไรเนาะข้างหลังช่องระบายน้ำทิ้งนี่ ก็คือน้ำที่มันเสียต่างๆมันจะลงมาตรงนี้
อ๋อโอเคตรงนี้มันจะ
นะครับ มันเป็นถาดรองน้ำทิ้งเราต้องเอาผ้ามาชุบออกครับชุบแล้วก็ดูดออกก็เดี๋ยวเราจะนะครับ เสียบปลั๊กเลยเพราะว่าขณะนี้ก็ เลยสองชั่วโมงเลยครับพี่น้องเข้ามาแต่แต่ประมาณจักบ่ายสองกว่าบ่ายสามอันนี้เกือบหกโมงแรงแล้วครับสี่สามชั่วโมงแล้วครับ เฮากาสีล่องเสียบปลั๊กและกาสีล่อง เฮ็ดน้ำแข็งมึงก่อนครับนี่
โอเค
ทำน้ำแข็งนะครับ เราจะเอาน้ำใส่นี้แล้วก็เอาใส่ตรงนี้ไว้
เสียบเลยหนูอยากดูตอนเสียบ
ทำ น้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะดันตู้เย็นเข้าไป
เข้าไปเสียบค่ะเข้าไปเสียบ
เดี๋ยวจะเสียบแล้วนะครับ
เราใส่ไฟได้ไหมคะ
เสียบแล้วครับ
โอเคเสียบแล้ว มันเย็นไหมคะ อุ้ย
มันยังไม่เย็นหรอกครับ ตู้เย็นใหม่มันไม่ใช่จะเย็นเลยครับ มันก็ต้อง มันเริ่มทำ มันเริ่มทำงานแล้วครับได้ยินเสียงแล้วครับ อืม ตู้เย็นใหม่มันต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนครับถึงจะเย็นครับ เพราะว่ามันเพิ่งทำงานนี่มีไฟไฟครับดูไฟครับ ไฟนะครับ ไฟเป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะเอาของมาใส่เอาพวกน้ำ น้ำขวดมาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวลืมตรงนี้เด้อพ่อไปเอาน้ำนี่น้ำเอาน้ำดื่มใส่ก่อนก็ได้ครับ น้ำดื่ม เดี๋ยวเราก็จะทำน้ำแข็งด้วยครับ ใส่น้ำดื่มเข้าไปนะครับ
น้ำตาสิงนะคะเพื่อนๆ
น้ำทิพย์ครับ
อ๋อลืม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 น้ำทิพย์แล้วก็น้ำเทสโก้โลตัส
ครับ ช่องนี้ก็ยังไม่มีอะไรใส่ก็ใส่น้ำไปก่อนก็ได้นะครับ ความจริงแล้วก็ใส่พวกผักพวกเนื้อพวกอะไรก็ได้
หรือว่าขนมก็ได้
หรือช่องนี้ก็ได้ครับใส่ช่องช่องช่องเย็นแต่ว่า มันทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเหมือนจะไม่แข็งแรงนะ เพราะว่าเย็นอย่างนี้มันต้องเป็นช่องไอ้นี้ น้ำขวด
เราจะลองมาทำน้ำแข็งกันเย้ ลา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  แล้วหนูจะเข้า พาเข้าไปในกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ค่ะมีปลั๊กไฟอะไรก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยว พาเข้าไปก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาจะจบคลิป ผล
ช่องนี้นะครับผมจะใส่อันนี้เข้าไปครับ มันต้องการความเย็นผมไม่รู้หรอกว่ามันใส่อะไรได้บ้าง อันนี้ใส่นี่ก็ได้ ลืมไป นี่เขาบอกว่ามันเป็นช่องที่ต้องการความเย็นนะครับตรงนี้ นะครับ ก็ใส่เข้าไปประมาณนี้ก่อน
โอเคแก
เดี๋ยวเราจะทำน้ำน้ำก่อน
ทำน้ำหนูขอหยอดน้ำ หนูอยากหยอด
หยอดน้ำครับเอาน้ำมา
หนูหนูหนูขอหนูทำ
อย่าอย่าหยอดให้มันล้นนะครับหยอดให้มัน
เดี๋ยวหนูอึดคน แค่นี้พอไหม
เออใส่ไปเลย เร็วๆหน่อย
มันต้องใส่ทีละช่อง
อย่าใส่ให้มันล้นใส่มันประมาณนี้แหละ ใส่อีก
อืม
นี่ นะครับเพื่อนๆ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่ลงไป
เฮ้ยขอใส่ด้วยสิ อ่าห้ามใส่ให้มันล้นนะกัด
เร็ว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 
ห้ามล้นเด็ดขาด ทำไง
เอาน้องกาดมาแล้วเอาเอา รับประกันว่าเละตุ้มเป๊ะเนี่ย
จะไม่ล้น
โอ้โหเขายอมมากครับเออช่องไม้
อืม ทีนี้
ถ้าช้ามันเหี่ยนะ เร็ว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 จะเอาไปแช่ทำน้ำแข็งแล้ว
เดี๋ยว
มาตากล้องทำเองมา มันเหี่ยไปด้านล่างแล้วนะ
มันเหี่ยมันเหี่ยค่ะเพื่อนๆมันเหี่ย ก็ทำโอ๊ยตากล้อง ตักซดค่ะ ซดให้หมดนี้เลยก็ได้นะ
เอาออกตรงนี้ที่มันเกิน
หนูซดหมดได้นะ
ไม่ใช่
ตาประกาศช่วยกัน
พอแล้วปิดฝาอ่ะ
มันปิดยังไงล่ะคะ
อ่ะ มันไม่มีที่ปิด มันก็แค่เอาไปใส่เฉยๆ
หนูไม่ได้มาตั้งนานหนูสอนเด็กๆกันตายอยู่ตั้งนาน
ตากล้องระวังนะ
เอาเข้าช่องด้านล่างนะครับเพื่อนๆ
มันเย็นไหมอ่ะเพื่อน
แล้วทำไมมันปุ่มนะ มันทำไมไม่มีไฟข้างบนพ่อยังสงสัย
ปิดแล้ว ทำไมไม่เย็นอ่ะ ห้องนี้ไม่เย็นอ่ะ
ก็เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นี่มันจะเย็น
พอแล้วพอแล้ว อ่ะเด็กหญิงประกาศ
ไป พรุ่งนี้แล้วเราจะมารีวิวว่าเราแช่ไปหนึ่งคืนมันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเนาะตอนนี้เราก็ เรียบร้อยแล้วครับนี่ นะครับ
เป็นไร
Mitsubishi นะครับ
ฉัน
Inverter นะครับรุ่น อะไรเนาะ เอ็ม อาร์ นะครับ MR เอฟ ซี ครับ MR เอฟ ซี สามหนึ่ง อี พี นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยสิบ นะครับ สิบจุดสอง คิว ครับค่าไฟ หนึ่งพันยี่สิบหก บาทต่อปีนะครับรุ่นนี้จะกินไฟ ที่เจ็ดสิบสองวัตต์นะครับ เจ็ดสิบสองวัตต์นะครับก็ เขาบอกว่ากินไฟ เท่านี้ก็คือเราเราเปิดปิดบ่อยนะถึงจะกินไฟเยอะ นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดปิดบ่อยมันก็ไม่กินไฟเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเราเปิดเปิดเล่นแล้วก็ปิดอย่างนี้เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิด มันก็จะเปลืองไฟนะครับ ตู้เย็นมันก็จะเปลืองไฟนะครับ อ่ะ แต่ผมความจริงแล้วผมอยากได้สีสีเงินนะครับสี สีบอล แต่ว่ามันไม่มีมันหมดก็เลยได้สีสีเทามานะครับ สีน้ำตาลนะครับ ต้องหาสติกเกอร์ที่เป็นสี สดใสมาติด
มันมีสติกเกอร์
นะครับ ก็จะได้
มันจะติดให้เต็มตู้
อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิว ตอนเราไปซื้อของมาใส่นะครับแล้วก็จะมารีวิวน้ำแข็งที่เราทำว่ามันเป็นยังไงนะครับตากล้องอย่ามือสั่นดิตั้งกล้องนิ่งๆ
จ้ะ
ครับ
หนูดีใจที่จะได้ของ
เนาะ วันนี้ก็เอาประมาณเท่านี้แหละนะครับเป็นกล้องครับ
โอเค ขอบคุณมากจ้ะแต่หนูจะไปถ่ายต่อ อะไรจ๊ะ
ขณะนี้มาได้ของเล่นใหม่นะครับ เป็นโลงครับ
มันไม่ใช่โรงมันเป็นที่นอนพวกหนู โอ้มืดมืดเพื่อนคนนี้หนูจะนอนที่นี่ เปิดไฟ
เป็นมัมมี่นะนี่
เปิดไฟ มาแกะกล่อง อ่าแกะอ่าเปิด เปิดไฟชอบไฟกลัวผีนะเนี่ย เปิดตัวนี้ได้เพราะเพื่อเชื่อไหม ไหนเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย
ลืมบอกราคาเพื่อนๆนะพรุ่งนี้ค่อยบอกราคาลืมบอกราคา
โอเคค่ะโอเคเฮ้ยเพื่อนๆห้องน้ำพวกหนูเจ๋งมาก ห้องน้ำพวกหนูเจ๋งมาก
และแล้วตีหนึ่งลม
ไม่วะแต่ทำไมลมมันพัดวะ ไม่ต้องกลัว
ที่สองหมาหอน
ย่า ย่า ย่า
ที่สามกองกอยออก
จะมาทางไหนอ่ะ
กัดเข้าไป
ย่าย่าย่า
กัดเข้าไป ตีสี่กัดคอพวก มาแล้วเหรอมามาให้กัดคอมาให้ มันสิขาดมันสิขาด
เดี๋ยว
มา